สวัสดีครับ ผมนำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลทุเรียนเล็กมาฝากอีกแล้วครับ วันนี้เป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยช่วงไหนดีได้ประโยชน์สูงสุด กับณัฐชาฟาร์ม สวนทุเรียนภูเขาไฟปลอดสารนะครับ สวนอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษโอเค ถ้าเกิดว่าพูดกันเรื่องว่าใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ระยะไหนดี กี่วันใส่ครั้ง ใส่มากแค่ไหน ผมว่าเรามาเรียนรู้เรื่องการระยะใบของทุเรียนก่อนเนาะ ทุเรียนมีการแบ่งระยะเป็นตามหลายตำราเนาะ แต่ว่าผมยึดหลักนี้เป็นหลักเพราะว่าเขาแบ่งละเอียดเป็นหก หกระยะใบ ระยะแรกนี่คือระยะตั้งเขี้ยวนะครับ ก็คือใบเขียวๆอยู่แล้วก็ออกเขี้ยวขึ้นมาเล็กๆกำลังจะแตกยอด ระยะที่สองก็คือระยะตั้งตั้งปี ก็คือแตกยอดขึ้นมาเป็นหลายๆยอด แล้วก็ยอดก็เริ่มกางออกนะครับ ต่อมาก็คือระยะหางปลานะครับ หรือระยะใบดาบ ก็คือออกเป็นใบแล้วครับ แต่ว่าใบเขายังติดกันอยู่ เขายังไม่อ้าออก แล้วก็ระยะใบกลางนะครับ ใบเริ่มกลางออกมาแล้ว ระยะนี้ระวังดีๆนะครับ เพี้ยลง เพี้ยชอบมากครับ เพี้ยลงระยะนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ใบเพสลาดกลางสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าใบยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่ ยังเป็นสีเขียวตอง แล้วก็ระยะใบแก่ ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยทางใบก็คือให้ในระยะใบแก่นะครับ เขาจะสะสมอาหารได้ดี เขาสังเคราะห์แสงได้ดีครับ ระยะที่เหมาะที่สุดกับการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ ผมคือระยะตั้งปีนะครับกำลังแตกยอดอ่อน ใส่ตอนนี้เลยครับ ได้ประโยชน์สูงสุด ทุเรียนดึงไปกินได้ทันที แล้วก็แตกยอดได้ ช่วยในการแตกยอดให้ยาวขึ้นด้วยนะครับ ถามว่าใส่บ่อยแค่ไหน ยี่สิบ วันดีไหม สามสิบ วันดีไหม ผมว่าถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ เหมาะที่สุดกับทุเรียน ดูระยะการแตกยอดครับ แตกยอดอ่อนตอนไหน ตั้งปีตอนไหนใส่ตอนนั้นครับ อาจจะ สามสิบ วันหรือ สี่สิบห้า วันก็แล้วแต่ใส่ประมาณนี้กำลังดีครับ มีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าถามว่าแล้วทุเรียนที่ไม่แตกยอดล่ะ ใส่ปุ๋ยตอนไหนดี ผมว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนที่ไม่แตกยอดนะครับ ที่ไม่แตกยอดยอดไม่เดิน ควรจะรักษาเขาก่อนนะครับ ผมว่าเขาต้องมีโรคลงหรือไม่ก็รากเน่าละครับ ถึงแม้โรคจะลงลำต้นนะครับ ระบบรากก็มีปัญหาสำหรับทุเรียน รักษารากเขาให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยไปในตอนนี้ รากทุเรียนเองก็จะเน่ามากขึ้น จะทำให้เขาบอบช้ำมากขึ้นนะครับ ยิ่งจะทำให้ใบร่วง ยิ่งจะทำให้เขาไม่โต ถ้าเกิดว่าเขาไม่แตกยอด ก็คือยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ รักษาโรคให้หายดีก่อน นิดนึงนะครับสำหรับทุเรียน ค่อนข้างต่างจากพืชชนิดอื่น ปกติเราทำสวนเนาะถ้าเกิดว่าต้นไหนเล็กก็ ใส่ปุ๋ยเยอะๆจะได้โตทันเพื่อน ต้นใหญ่ก็ใส่น้อยหน่อยรอเพื่อน แต่ว่าสำหรับทุเรียนต่างไปนะครับ ต้นใหญ่ใส่เยอะได้เลยครับ ต้นเล็กๆก็ใส่น้อยครับ ต้นน้อยๆก็ใส่น้อย ถ้าต้นน้อยๆใส่เยอะ อยากให้เขาโตทันเพื่อนนี้น็อกปุ๋ยนะครับ ใบร่วงได้เลย สุดท้ายขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่รักการปลูกทุเรียนทุกท่าน ที่รับฟังรับชม แล้วก็เรียนรู้การปลูกทุเรียนไปด้วยกัน ฝากนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผม บอกต่อเรื่อง channel ผม เพื่อเป็น ประโยชน์กับผู้เพื่อนผู้รักการปลูกทุเรียนเช่นกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม